นำเข้าแย่เลย <laughs> เงินแข็งทำให้เงินนำเข้าแย่ สินค้าเลยแพง อย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้ นะ ไม่น่าเชื่อนะครับ อ่ะ มาพูดต่อครับ สิ่งที่เกิดในลาวครับ มันเป็นอย่างนี้ฮะ คือไอ้คนที่จะโจมตีเนี่ยนะ มันก็ เพจของลาวนะฮะ ไม่นะฮะ มันบอกว่าไงฮะ มันบอกว่ามันมีภาพภาพหนึ่งนะครับ คือเขาจะโจมตีม้งนะ มันจะมีม้งอะไรต่างๆ นี้นะ เขานำภาพหนึ่งนะครับ ในภาพนั้นมีกระสุนวาง แล้วก็มีขวดน้ำยี่ห้อประเทศไทยอันหนึ่ง ยี่ห้อของประเทศไทยอันหนึ่ง แล้วก็มาโมเมว่า เนี่ย เป็นสินค้าของไทย น้ำของไทย โอ้ย ปัญญาอ่อนเลย สินค้าอยู่ในประเทศลาวก็มีแต่สินค้าไทยอ่ะ มันจะเอาสินค้ามาอ้างว่าเป็นคนไทย ทหารไทยได้ไงล่ะ ยิงมันไปสักดอกสองดอกนะ เดามั่วเลยนะ มาโยนให้ไทยนะ พยายามจะโยนให้ไทยครับ ในที่สุดแล้วนะครับ ความจริงก็ปรากฏนะครับ หลังๆ มาเนี่ยนะ แม้แต่ยูทูบเบอร์ลาวเองนะครับ ก็ยืนยันว่ากระจ่างแล้ว หน่วยงานไม่ทราบฝ่ายเนี่ย มาจากปัญหาของยาเสพติดครับ มีการบอกว่าจริงๆ เนี่ย พวกว้าแดงกำลังจะเจ๊งนะ ผลผลิตของเขาขายไม่ได้ แล้วนอกจากขายไม่ได้แล้วทำให้ว้าแดงตายเยอะ มาในไทยเนี่ย เรียกว่าแย่แล้วนะ ถูกจับได้นะ โอ้โห ล็อตใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนแผนไปทางลาว เปลี่ยนแผนไปทางลาว มันก็จะมีเรื่องว่าทหารลาวจับได้ล็อตใหญ่เลยนะ ล้านกว่าขึ้นไปเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้กองกำลังค้ายาเนี่ยนะฮะ หมั่นไส้หรือเปล่านะครับ ก็มีข่าวมาเพิ่มนะครับว่า มีการยืนยันนะครับ เกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติดจริง แต่ทำไมจึงพอที่จะทำให้แก๊งยาเสพติดเนี่ย สามารถไปยึดฐานของลาวได้ขนาดนั้นน่ะ ทำให้ลาวแตกตื่นเลย แตกเรียกว่าแตกกระจายเลยนะฮะ ทหารลาวแตกกระเจิง ทิ้งพื้นที่ตัวเองเลย เขาก็เลยงงนะว่า เฮ้ย นี่มันไม่ธรรมดาละ ต้องไทยเท่านั้นเลยนะฮะ ก็พยายามจะโยงไทยนะฮะ พยายามจะโยงไทย ข่าวที่น่าเจ็บปวดครับ ไม่รู้จริงขนาดไหนนะ ท่านคงเห็นข่าวนี้นะว่ามันมาจากยาเสพติดจริง แต่ทหารลาวเบี้ยว ทหารลาวเบี้ยว ไม่ส่งเงิน ไม่ส่งเงินนะ <laughs> ไม่ส่งเงินยาเสพติดนะ ไม่ส่งเงินยาเสพติดนะ อันนี้ ผมเห็นการทำคลิปนะของช่องอื่นนะฮะ ทหารลาว เบี้ยวเงินยาเสพติด โอ้ยทำให้เขาโกรธมากนะฮะเขาโกรธมากนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยพวกทหารพวกค้ายาเสพติด มันคงไม่กลางขนาดนั้น นะครับ จริงๆมันเสียหายจากทหารไทยเรานี่เยอะเพราะทหารไทยเรายึดไปหมดยึดหมดยึดหมดยึดหมด มันหากินไม่ได้ นะ มันก็ต้องจำใจ ใช้เวลานานนิดนึง เปลืองงบประมาณนิดนึง ในการจะขนย้าย ข้ามไปยังลาวเพื่อจะมาทางไทย เนี่ย นะฮะเป็นอย่างนี้นะ ก็ทำดูนะ ก็เลยมีคนเม้นว่าเฮ้ย แสดงว่ารัฐบาลลาวก็ค้ายาสิ <laughs> เขาก็ว่ากันไปนะ สรุปนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดนะครับไม่เกี่ยวกับไทยเลย มันจะมาโยนไทยมาพยายามจับม้งจับนั่นจับนี่แล้วก็พยายามที่จะให้ม้งซัดทอดมาเป็นไทย โอ้ยสารเลวมากเลยนะครับ อาจารย์ครับผมคิดว่ารู้สึกว่าคนไทยเราระดับชั้นกลางจนถึงรวยสะสมทองเอาไว้ตั้งแต่สมัยทองคำถูก ไว้ตั้งแต่สมัยราคา 6,000 บาท ผมว่าคนไทยรวยกันมากเลย อ๋อหมายความว่า ถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเนาะเก็บไว้เถอะแต่ถ้าเห็นว่าอ่ะ อยากเล่นแร่แปรธาตุ ซื้อ คือมันเป็นกำไรมหาศาลนะฮะ ถ้ามีทองที่ซื้อไว้ตั้งแต่ 6,000 บาทนะ จะได้เช็คทองด้วยครับว่าทองที่คุณถืออยู่เนี่ย ทองจริงหรือเปล่า มันเคยมีหลายกรณีนะ โอ้ยดีใจมากซื้อทองครับ แต่พอไป เข้าระบบใหม่ซื้อทองเช็คดูนี่ว่า เรียกว่าอะไรนะ ทองน้ำหนักหายไปเพียบเลย นะครับมันเคยมีนะซื้อไว้ แล้วไม่ เป็นทองปลอมนะต้องระวังนะ ได้เวลาต้องเช็คแล้วล่ะ <laughs> นะ นะ ที่ลาวมีนะฮะซื้อมาตั้งแต่10 ปีอ่ะ พอมา คือ ตอนซื้อเขาบอกว่า 99.99 บริสุทธิ์ 99.99 แต่พอมา ขายในไทยเหลือ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ 99.99 ก็เลยคิดว่าถูกหลอกนะ ถือว่าถูกหลอกนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ นะครับ ดังนั้นถ้าใครซื้อไว้ทองไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ครับ ลองนะ ลองไปให้เขาตรวจดู เมื่อกี้เห็นข่าวนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาชอบสะสมพระ แล้วชอบเอาพระไปเลี่ยมทองไว้นะครับ โห เยอะเลยนะ กองนี้เลยนะ วันนี้เขาเอาไปขายครับ นะ ก็คงเห็นว่ามันเป็นทอง เพราะว่าเขาเป็นคนเลี่ยมไว้ไง มหาศาลเลย เขาก็เลยเอากรอบทองเนี่ย ที่สะสมไว้เนี่ยไปขาย เขาคงหลอมหรือเปล่านะ หลอมหรือชั่งน้ำหนักนะครับ ได้เงินมา 1 ล้านบาท โอ้โหนะ น่าจะอย่างที่คุณวัชชัยว่านะ ก็คืออาจจะไปหลอมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ ตอนทองถูกอะ หลอมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ มีแต่กรอบทองนะ กรอบพระนะครับ โอ้ย พอไปขายได้เยอะเลยนะครับ นะฮะ คุณรัศมีบอกก็ยืนหนึ่ง พต เด้อนะครับ สวัสดีครับผมนะ คุณรัศมีบอกว่า สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับพี่ปุ้ยและเพื่อนรอบๆ นะครับผมนะฮะ ในที่สุดแล้วนะครับ ความจริงก็เปิดเผยนะครับ การที่จะมีจู่ๆ ก็มีกองกำลังติดอาวุธนะครับ ถล่มฐาน เรียกว่าเสียงปืนดังอยู่ที่ประเทศลาว ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ ทหารเสียชีวิตนะครับ จนต้องหนีร่นนะครับ แล้วก็แตกทัพ เขาใช้ว่ากองกำลังติดอาวุธเนี่ย ยึดที่มั่นของทหารลาวได้เฉย เฮ้ย นี่คุณระดับประเทศนะ นี่มันกองกำลังอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ แสดงว่าไม่มีความพร้อมเลย มันทำให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ จะทำยังไงดีนะฮะ จะทำยังไงดี จะเอาคืนไหมล่ะ จะในความเป็นชาติมันต้องยิ่งใหญ่กว่ากองกำลังติดอาวุธ ตอนนี้เขาก็บอกแล้วเป็นว้าแดงนะครับ เป็นว้าแดงนะครับ บางข่าวก็บอกว้าแดง ว้าแดงที่ไม่สามารถที่จะส่งสินค้าไปยังฝั่งไทยได้ครับ เพราะว่าถูกปราบ ไทยแข็งแรงมากนะครับ ทหารไทยแข็งแรงมากครับ ตายเป็นเบือเลยนะฮะ ว้าแดงที่ตายเป็นเบือยังถูกทหารไทยขับไล่ถอยร่นนะฮะ ตอนนี้นะครับ ว้าแดง มันมีเรื่องหนึ่งนะ เขาแซวกันนะครับ ตอนที่จะมีเรื่องระหว่างว้าแดงกับทหารไทยตอนนั้นน่ะ มันก็จะมีคนลาวกลุ่มหนึ่ง เม้นเลย หรือทหารลาวอ่ะเม้นเลยว่า เมื่อไหร่ที่ถ้าไทยรบกับว้าแดง ทหารลาว คนลาวจะไปช่วยว้าแดงรบกับไทยนะฮะ ช่วยว้าแดงรบกับไทยนะ ยังจำกันได้ใช่ไหมนะครับ วันนี้มีเม้นต์มาบอกว่า ขอให้ไทยมาช่วยรบกับลาวหน่อย ขอให้ไทยมาช่วยรบกับลาว ขับไล่กองกำลังติดอาวุธให้หน่อย เขาก็แซวกัน <laughs> อ้าว ที่แซวเจ็บมากครับ ครูลาวฮะ ครูลาวอ่ะ ที่วันๆ ฝันว่าทหารลาวเก่งมาก สามารถบุกไปในไทยถึงกรุงเทพภายใน 3 ชั่วโมง บุกถึงกรุงเทพภายใน 3 ชั่วโมงนะ เฮ้ย เก่งมากนะครับ นะ จะเอาแต่วันๆ บอกว่าถ้าจะไป ถ้าลาว ทหารลาวเนี่ย จะบุกอีสานเนี่ยนะ ภายใน 2-3 ชั่วโมง บุกไทยได้ <laughs> พอกองกำลังติดอาวุธจากค้ายาเสพติด บุกโจมตีทหารลาวครับ เจ๊งบ๊งเลย หนีกันอุตลุดเลย โอ้ย คิดอยากมารบกับไทยนะฮะ คุณผัดไทยครับ สวัสดีครับผมนะฮะ คุณหมาแลบลิ้นครับ ฝันไปโลด <laughs> คุณเฟสโลกครับ สวัสดีครับ ฝันไปเลยนะ โอ้ ถูกแซวเลยนะ ตายแล้วทหารลาวนะครับ จะยึดประเทศไทยเหรอ นะ เอากะเหรี่ยงให้รอดก่อนนะครับ เอาพวกกะเหรี่ยงให้รอดก่อน <laughs> แตกกระเจิงหนีทัพ คือใครก็รักตัวกลัวตายนะครับ ก็น่าเห็นใจนะ แต่ข่าวที่เล็ดลอดมาเนี่ยมัน แม่มันหมั่นไส้นะ ว้าแดงเขาเสียใจ เขาเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ เขาโกรธแค้นมาก ที่ทหารลาวเบี้ยวส่งเงินยาเสพติดว่างั้นนะ อันนี้ในเพจหรือว่าใน YouTube ช่องอื่นเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่านะครับผมนะ ก็เลยมาว่า เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ระหว่างกองกำลังของชาติชาติหนึ่งนะ เรียกว่าทหาร ส่วนกองกำลังติดอาวุธเนี่ย ไม่เรียกว่าทหาร เพราะว่าเป็นกองกำลังอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อย่าแพ้นะลาวนะครับ จัดไปนะครับ คุณผัดไทยนะครับ กุ้งสดเนาะ อ่านชื่อก็หิวเลย <laughs> นะ คงต้องต้มมาม่ากินนะ คุณ3 ชั่วโมงยังข้ามไม่ได้ อ๋อ3 ชั่วโมงยังข้ามมาไม่ได้เลยใช่ไหม ข้ามมาให้พ้นฝั่งโขงก่อนนะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะเราก็ไม่ต้องการความรุนแรงนะครับแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่ามาใส่ร้ายไทย อย่าพยายามใส่ร้ายไทย แม่ ไปมันมีภาพนะครับที่มันมีขวดน้ำยี่ห้อของประเทศไทยอยู่ยี่ห้อหนึ่ง คนลาวเพจลาวคนนี้ก็เล่นใหญ่เลยครับโอ้เห็นไหมเนี่ย รู้แล้วว่ากองกำลังติดอาวุธที่ถล่มทหารลาวเนี่ยคือไทย ดูสิมันมีขวดน้ำจากประเทศไทย โอ้ พูดเหมือนประเทศตัวเองไม่มีสินค้าไทยเลยนะ <laughs> บิดวิตามิน พูดเหมือนประเทศตัวเองไม่มีสินค้าไทยนะ นะฮะตลกดีนะ นะฮะ โยนให้ไทยเฉยเลยนะครับ ไทยเขาบอกไปในลาวเลยนะครับว่า ถ้ามีเรื่องอะไร ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะให้แจ้งมาทันที ไม่ต้องห่วงแจ้งมาทันทีนะครับ พร้อมที่จะ จัดการดูแลให้ คุณสำราญครับสิครับผมนะคุณเพชรเตนโลบอกว่า3 ชั่วโมงอ๋ออ่านไปแล้วเนาะนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอ่ะนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ95ท่านนะครับ62ไลค์นะครับผมนะฮะฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากไลค์นิดนึงอ่ะคุยต่อมีเรื่องอะไรอีก ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ก็ฝากเราด้วยนะครับว่า อย่าโยนอะไรให้ไทยมาก อย่าโยนอะไรให้ไทยมากนะครับ มันจะอายย้อนหลังมันจะอาย นะครับ ก็รองหน่อยนะข้อมูลเนี่ยนะ ถามในใจก็ได้ว่า ประเทศไทยอยากได้ลาวตรงไหน จะเอาลาวมาทำไมอ่ะ มันหมดแล้วยุคที่จะยึด มันหมดแล้วนะยุคที่จะมาล่าอาณานิคมนะ แค่บริหารประเทศตัวเองให้เจริญก็พอแล้ว ไม่มีการที่จะไปยึดมาหาพระแสงอะไรนะ นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะ ดังนั้นก็ยืนยันนะครับว่า ไม่เกี่ยวกับไทยนะฮะ ไม่เกี่ยวกับไทยนะฮะ คุณจิตุพรด้วยครับสวัสดีครับผมนะอ่ะ พิมพ์มาได้เลยครับพิมพ์มาได้เลยนะครับผมพิมพ์มาได้เลยนะครับตอนนี้90ท่านนะฮะ มีเรื่องอะไรครับพิมพ์มาได้เลยครับ มาทักทายกันพูดคุยกัน อย่างที่ผมว่านะย้อนไปอีกนิดนึงนะครับท่านรู้ไหมว่าเงินบาทไทยแข็งขนาดไหนฮะ วันเมื่อวานก่อน ก่อนวันหยุดหลายวันเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 33 บาทกว่า นะฮะ พอตอนนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เงินไทยแข็งมาอยู่ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 32.67 32.67 นะครับ แอบหาวนะครับ อันนี้สองหาวแล้วนะครับ ก็อย่าให้มันถึงสามหาวนะ จู่ๆ นะฮะ น่าตกใจมาก เงินบาทแข็ง มันถ้าแข็งเนี่ยมันมีปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ประเทศไทยประหลาด เงินแข็ง และก็สินค้าแพง ประเทศไทยต้องการ 1 บาทเท่ากับ ประเทศไทยเราต้องการ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 34 35 กำลังดี มันจะทำให้เศรษฐกิจดีนะครับ จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ ส่งออกก็ได้เงินมากขึ้น นักท่องเที่ยวก็อยากมาเที่ยวไทย เพราะว่าเงินตราของเขามาแลกไทยแล้วมันจะได้เงินบาทเยอะ ถ้าเงินบาทแข็งเขาจะแลกเมื่อไหร่เขาจะได้เงินน้อย จากสกุลเงินของเขาเนี่ย เมื่อแลกกับไทยนะครับ ดังนั้นประหลาดใจมากอย่างที่ผมว่าสาเหตุนะครับ หนึ่ง ปรากฏว่าทั่วโลกนะครับ หันมาซื้อพันธบัตรจากประเทศไทย เงินไหลเข้าแบบนี้นะครับ มันเหมือนการให้เงินมาลงทุน รัฐบาลก็มีเงินลงทุนนะครับ แล้วก็คนซื้อก็มั่นใจประเทศไทยนะ เลยมาซื้อพันธบัตรของไทยนะครับ ทำให้มีเงินเพิ่มขึ้น สองก็คือตัวดอลลาร์เองมีปัญหานะครับ เพราะว่าทองคำจะขยับขึ้นมา ถ้าทองคำขยับขึ้นทำให้เงินดอลลาร์มันจะต่ำลง มันจะสวนทาง ดอลลาร์กับน้ำมันจะสวนทางกับดอลลาร์ ทองคำกับดอลลาร์ ทองคำกับน้ำมัน มันจะสวนทางกับดอลลาร์นะครับ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ ดังนั้นถ้าบอกว่าทำไมเงินบาทแข็งตอนนี้นะ แข็งโป๊กมากนะครับ 32.67 นะครับ นะ ต่อมาฮะ ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เขาจะรอให้เงินบาทอ่อนนะ มันก็อ่อนนิดเดียว อ่อนแค่ 34 กว่า แล้วจะภาวนาให้เงินบาทอ่อนนะ มันปัดแข็งขึ้น แข็งขึ้นนะ จาก 33 มา 32 ทำให้เงินกีบนะ สาละวันเจ๊งครับ 1 บาทเท่ากับ 661 เดิมที 2-3 เดือนเนี่ย เงินกีบก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 620 กว่า 630 กว่า สวิงไปมาอย่างนี้นะฮะ อยู่ในกรอบ พอเงินบาทเป็นอย่างนี้ครับ พอเงินบาทเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทำให้เงินกีบเป็นไงฮะ ดำดิ่งเลย ใช้คำว่าเงินกีบดำดิ่งนะครับ 1 บาทเท่ากับ 661.76 ไม่ดี ไม่ดีนะครับผมนะฮะ บอกอาจารย์ถ้าเงินอ่อนมันดี ทำไมลาวไม่ดีใจ ลาวส่งออกอะไรบ้าง ส่งออกมากไหม mass production การบริโภคภายในเป็นไงเยอะไหมนะครับ แล้วปกติเงินอ่อนเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สินค้าแพง ว่าจะต้องใช้เงินลาวมหาศาลเงินกีบมหาศาล เพื่อจะไปซื้อสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น พลังงาน คุณต้องใช้เงินกีบมหาศาล10 คันรถ เพื่อจะซื้อสิ่งหนึ่งสิ่งใด คุณใช้เงินเยอะนะครับนะคุณต้องใช้เงินเยอะจริงๆเราอยากได้อยู่ประมาณ1 บาทเท่ากับ500กว่า อยากได้ประมาณนี้ แต่มันไม่ลงนะมันจะค้างอยู่ที่620กว่า พอวันนี้ขึ้นมา661นี่คือ ไม่อยากคาดเดาเลยนะหนึ่งประเทศด้อยพัฒนาทั้งหมดครับ พอเจอสภาพเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ครั้งนี้ครับ ขนาดประเทศใหญ่ ๆ ยังแย่เลยครับ แล้วประเทศที่ด้อยพัฒนารุนแรงเนี่ยจะแย่ขนาดไหนจะแย่ขนาดไหนนะครับผมนะฮะก็ตัวใครตัวมันเนาะนะปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะปัญหาทางเศรษฐกิจด้วยนะครับนะอ่ะนะครับ โอ้ย50แล้วครับ50แล้วนะครับผมนะขอบคุณมากเลยครับ โอ้คนดู110คนนะฮะขอบคุณมากครับฝากกดไลค์นะฮะฝากกดไลค์นะฮะ <laughs> นะสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะถ้าเกี่ยวกับเขมรต่อไปเรียกเลือกเขมรนะเขมรยืนยันครับเขมรเรียกว่าเงิบแล้วก็เงียบ เงิบแล้วเงียบเลยอุตสาห์พวกอินฟลูเอนเซอร์พวก YouTube ของเขาเรียกว่าบีบสนั่นเลยโฆษณาชวนเชื่อกันพรึบพรึบพรึบว่าทหารเขมรเก่งมากกล้าหาญชาญชัยขึ้นไปผลักอกทหารไทยอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ชี้หน้า จนเป็นเหตุให้รัฐมนตรีของไทยนะ ประกาศว่าให้ถอนทหารนะ ประกาศให้ถอนทหารนะครับ ที่ไหนได้ครับ ที่ไหนได้ ประเทศไทย ทหารไทย <laughs> ทหารไทยยืนยันว่า กูไม่ถอย ถ้ามึงอยากได้มึงมา ใจเปล่า ประมาณนั้นนะ อ้าว ก็มันเป็นของไทย คุณไม่ยอมรับเอง เขมรไม่ยอมรับเองว่าเป็นของไทย เป็นของสยาม ถ้ามึงอยากวัดกันก็ต้องมา นะ ดังนั้นไทยไม่ขยับ ที่มีปัญหาล่าสุดที่ผลักออกเนี่ย ก็คือจู่ๆ ครับ คือมันนานไปที่มันไม่มีเหตุการณ์ไหนที่จะให้ทหารเขมรเนี่ย สามารถลุกล้ำขึ้นไปในปราสาทได้ครับ มันจะต้องอ้างนักท่องเที่ยวครับ ก็เลยจะพานักท่องเที่ยวมา เมื่อพานักท่องเที่ยวมาทหารลาวก็ต้องขึ้น อ่ะ เมื่อพานักท่องเที่ยวมาทหารเขมรก็ต้องขึ้นมา เหมือนพาพวกฤาษีมาสวด ทหารเขมรก็ได้โอกาสได้มาขึ้นมา คือตอนนี้ทำทุกอย่างที่ทหารเขมรอยากขึ้นมาแบบว่าให้มันมีเหตุ ให้มันมีเหตุว่าจำเป็นต้องพาขึ้นมา ถ้าจะทหารโผล่ขึ้นมาในไทยไม่ให้แน่ <laughs> นะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้